บางท่านก็บอกว่าเสี่ยสมพงษ์นับถือคริสต์ บางท่านก็บอกว่าเสี่ยสมพงษ์นับถือพุทธ แต่เสียงจากการทำข่าวของข่าวสดว่าเสี่ยสมพงษ์เนี่ยนับถือคริสต์ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทางพุทธกับทางคริสต์เนี่ย มันเหมือนกันครับนับถืออะไรก็สามารถที่จะสมาธิเห็นได้แต่ผมมีความแปลกใจอย่างหนึ่ง ตอนคำพูดตอนนี้นะครับคุณจะต้องฟังดีๆนะครับ
เชื่อมจิตเสี่ยสมพงษ์ให้พบศพ
คุณแตงโมก็มาโดนจิตโดนใจเรา ทีนี้ผมก็บอกว่า
แตงโมไปโดนจิตโดนใจเสี่ยสมพงษ์แล้วครับ
แตงโม มาทำไม ถ้าคุณอยากจะเจอผมให้ผมเจอง่ายๆสิ
เมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงเรื่องน้องแตงโม ว่าผมพูดถึงน้องแตงโมทุกวันทุกวัน ทำไมน้องแตงโมถึงไม่ให้ผมฝัน เมื่อคืนนี้ผมฝันถึงน้องแตงโมแล้วครับ ในคำถามที่ผมฝันผมถามว่าน้องแตงโมไปนั่งสมาธิให้เสี่ยสมพงษ์เห็นเหรอครับ ในฝันนะครับ น้องแตงโมบอกว่าไม่เคยรู้จักกับเสี่ยสมพงษ์เลยเสี่ยสมพงษ์เอาที่ไหนมาพูด ผมก็ตอบว่าน้องแตงโมไปว่า ผมนี่นะพยายามพูดถึงน้องแตงโมตลอด แต่ทำไมน้องแตงโมไปดันไปให้ เสี่ยสมพงษ์ฝัน น้องแตงโมเถียงกับผมในฝันว่าไม่เคยรู้จักกับแตงโมเลยแล้วไม่เคยไปให้ฝันเลยจะไปให้ฝันได้ยังไง แสดงว่าเสี่ยสมพงษ์เนี่ย พูดเองทั้งนั้นเลย บอกว่าถ้าโดนจิตโดนใจแล้วให้แตงโม มาเจอกับเขาในฝัน เดี๋ยวก็บอกว่าเป็นสมาธิ ไม่จริงละเสี่ยสมพงษ์อย่ามาเถียงกับผมผมพูดถึงน้องแตงโมทุกวันน้องแตงโมให้ผมฝันว่าศพเขาลอยไปที่นู่นน่ะมีคนไปล้างไว้ล้างไว้ไม่ความว่าหมายความว่ายังไงอะไรคือไปล้างไว้ครับ นี่แตงโมมาบอกผมเองนะว่าเสี่ยสมพงษ์เขาไม่เคยให้ฝันเลยคนละแตงโมหรือเปล่าเสี่ยสมพงษ์ อายุมากแล้วอย่าไปกันใหญ่อันนี้ผมไม่ได้ต่อว่านะในฝันนะผมฝันว่าแตงโมไม่ได้ไปให้ แตงโมมาให้ผมฝันเมื่อคืนเนี้ย บอกว่าเสี่ยสมพงษ์เนี่ยโกหกในฝันนะเดี๋ยวไม่ใช่เอาทนายมาฟ้องผมในฝันบอกว่าไม่เคยเห็นเลยไม่เคยไปให้ฝันเลยถ้าไปให้ฝันก็ จะกวนให้เลยพูดไม่ได้เป็นอย่างที่แตงโมตายเลย มันคนละเรื่องแตงโมบอกกับผมว่า เขาอะในฝันนะครับเขาบอกว่าเขาถูกคนฆ่าเขาจำได้หมด แล้วก็ขอบคุณสื่อทุกๆแขนง ที่ช่วยกันประโคมข่าวว่าแตงโมตายเพราะใคร แตงโมกลับจากภูเก็ตเมื่อวันที่17 กลับมาก่อนเบิร์ตกลับมา แตงโมกลับมาก่อนแล้วเบิร์ตก็กลับมาวันที่17นะครับแล้ว เสี่ยสมพงษ์เมื่อ3 ปีที่แล้วเสี่ยสมพงษ์ก็ไม่เคยเปิดปากเลย นะครับแต่ผมพูดมา2 ปีกว่าจะ3 ปีกว่าผมจะได้ฝันกับน้องแตงโมเนี่ย ยากนะปกติผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกพูดผีปีศาจ แต่น้องแตงโมไม่ให้ผมฝันว่าเขาทรมานมากเลยกับคำพูดของเสี่ยสมพงษ์เนี่ยพูดไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย มูลี่ไปเรื่อยน้ำมันเชี่ยวจะต้องไปล้างขึ้นมาได้ยังไงเสี่ยแตงโม เขาอยู่บนบก2 วันที่เขาให้ผมฝันทั้งหมดนะครับ แตงโมบอกว่า เขาอะไปกินข้าวที่บ้านตานิดนี่จริง แต่เขาไม่ได้ไปให้เสี่ยสมพงษ์ฝันเสี่ยสมพงษ์พูดเอง จิตขนาดนั้นเหรอ แล้วยิ่งนับถือศาสนาพุทธเนี่ย ถ้าไม่มีคุณธรรมเนี่ยแตงโมไม่ให้ฝัน ก็แสดงว่า อาจารย์ปานเทพ คุณอัจฉริยะก็สู้ผมไม่ได้สุดท้ายผมก็ฝันจริงๆแตงโมบอกว่า เขาขอบคุณนะบ้านพระอาทิตย์ขอบคุณสุทิน ผมก็เกือบจะถามว่าแตงโมเมื่อไหร่จะเอาผมไปอยู่เป็นเพื่อนแตงโมบอกว่าให้พี่อยู่ไปเรื่อยๆก่อนพี่ยังไม่ต้องเป็นอะไร แต่หนูอ่ะไม่ได้ไปให้เสี่ยสมพงษ์พูดเสี่ยสมพงษ์พูดไปเรื่อย เอ้าแล้วทำไมเขาพูดอ่ะก็ต้องฝากผมไปถามเสี่ยสมพงษ์ ว่าพูดมาได้ยังไงว่าไปให้ฝันไม่มีเขาให้ผมฝันคนเดียวก็บอกวันที่เขาตายจริงๆเวลาที่เขาตายเนี่ยคือ 2 ทุ่มกว่าหลังจากกินข้าวบ้านตานิดแล้วก็เข้าห้องน้ำเสร็จก็ลืมโทรศัพท์แล้วก็แวะไปเอาโทรศัพท์จากนั้นเริ่มไม่รู้สึกตัวแล้วเสี่ยแตงโมอันนี้ความเป็นความฝันนะอันนี้เป็นความเชื่อของบางคนเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เดี๋ยวรอบดึกผมก็พูดตรงกันอีกอะผมฝันว่าแตงโมอะ ใส่ชุดบริสุทธิ์ และฝากบอกไปคนที่ชอบบอกว่าหนูว่าฉี่ในน้ำเนี่ยฉี่ในเรือไม่จริงหนูไม่เคยฉี่ในเรือ หนูก็ฉี่จากบ้านของตานิดมาแล้วอ่ะแล้วหนูจะไปฉี่ในเรือได้ยังไงอ่ะโอ้ย แล้วใครอ่ะที่ปั๊มแตงโมบอกอันนี้หนูยังไม่พูด พูดไปเดี๋ยวพี่จะอันตรายเอาไม่เป็นไรถ้ายังไม่อยากพูดก็รออีกนิดนึงเดี๋ยวคดีใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็คงจะพูด อันนี้ผมพูดจริงๆนะผมก็ไม่ได้ให้พี่น้องฟังผมเพราะว่าผมเห็นว่า เสี่ยสมพงษ์นั่งสมาธิเห็นผมไม่เห็นนะฮะสมาธิผมไม่เห็นเพราะผมเชื่อว่าวันที่ผมพูดถึงน้องแตงโมอ่ะผมไปที่วัดค้างคาวมา จริงๆผมไปที่วัดค้างคาวมา แล้วน้องแตงโมก็ฝากมาพูดบอกว่าเนี่ยเขาตายแบบทารุณ เขาตายแบบไม่เต็มใจ แล้วเขาก็ไม่ได้ฉี่ท้ายเรือก็แสดงว่าเสี่ยสมพงษ์พูดไปเรื่อยเปื่อยว่าถ้าอยากจะมีความผูกพันอะไรก็มาให้ฝัน ฟังดีๆนะเสี่ยสมพงษ์ แตงโมบอกผมแล้วเขาไม่เคยไปให้ฝันมั่วเองอ่ะคิดไปเองหรือเปล่าตกใจกลัวไปเองหรือเปล่า ครับ <laughs> คุณเผือกน้องเผือกก็บอกว่าให้ไปพัก ก็วันนี้ก็พูด2 ทุ่มนะครับก็ถึง4 ทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วก็คงจะพูดแค่เที่ยงคืนรอบเดียวนะครับ การตายของน้องแตงโมเนี่ยสร้างปาฏิหาริย์ให้หลายๆคนและเสียงบนเรือเนี่ยก็เป็นเสียงที่แปลกประหลาด นะครับ ก็ เมื่อวาน เนี่ย ในฝันเนี่ยวันนี้ผมตื่น4 โมงเย็นฝันยาวเลย <laughs> ผมฝันจริงๆผมฝันว่าแตงโมตายโหงนะ จริงๆศพถูกดองไว้2 วันน่ะแล้วผมถามว่าอยากจะอะไรผมช่วยไหม คดีนี้ สื่อก็ช่วยเต็มที่แล้วแต่คนที่ทำแตงโมนี่มันใหญ่นะพี่คงช่วยไม่ได้หรอกลุงคนช่วยไม่ได้ลุง ครับก็แล้วจะฝากอะไรถึงเสี่ยสมพงษ์ไหม ฝากบอกเสี่ยสมพงษ์เลยนะแม้แต่เงาก็ยังไม่เคยรู้จักแล้วจะไปให้ฝันได้ยังไง อย่างของคุณสุทินเนี่ยของลุงสุทินเนี่ยพูดถึงหนูบ่อยๆหนูก็ไปเรียกร้องความเป็นธรรม หนูฝันจริงๆผมฝันจริงๆนะอันนี้เป็นความเชื่อของผมเองเพราะพอผมเห็นเสี่ยสมพงษ์เนี่ย ยิ่งพูดยิ่งเลอะก็เลยถามแตงโมจริงๆเถอะ ผมไม่คนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นั่งสมาธิแล้วเห็นหรือนอนแล้วก็เห็นผมพูดมาเป็นเดือนกว่ามันอย่างนี้แตงโมก็ไม่ได้ยุติธรรมดิคนพูดอ่ะไม่ให้ฝันไปให้คนตั้ง3 ปีไม่เคยพูดมาฝันนี่มันก็ไม่ถูกคืนนั้นคืนเดียวเมื่อคืนผมนอนตี 3 ตี 4กว่าถ้าจะได้นะผมฝันเสร็จผมก็ไปเข้าห้องน้ำแตงโมก็บอกตอนที่เข้าห้องน้ำอ่ะก็ไม่ได้ยื นั่งอยู่ในเรือนะก็ไปฉี่ในบ้านตานิด ไม่ได้ไปนั่งฉี่ในเรือเอาแตงโมไปพูดอย่างเงี้ยวิญญาณแตงโมยังไม่เกิด นะแล้วต่อไปก็รบกวนเสี่ยสมพงษ์นะท่านอาจจะพูดมีสิทธิ์จะพูดแต่ในฝันน่ะฟ้องแตงโมมาฟ้องผมแล้วว่าเขาไม่ได้ไปให้เสี่ยสมพงษ์ฝัน แล้วเดี๋ยวก็จะมีการขยี้เสี่ยสมพงษ์ไปเรื่อยๆเสี่ยสมพงษ์ไปเรื่อยๆนะครับถ้าจะฟ้องผมไม่ได้นะผม เสี่ยสมพงษ์มีสิทธิ์จะพูดว่าเนี่ยลองฟังบางครั้งบางตอนใหม่ดิใช่ไหมฮะผมยังไม่กล้าพูดเลยผมฝันผมยังไม่กล้าพูดผมเห็นว่า เสี่ยสมพงษ์พูดผมก็เอาพูดบ้าง ของผมเนี่ยจริงๆนะ จริงๆนะ
My face is real. So
อยากโดนเป็น อยากโดนเป็นเจ้า
อยากจะไป อยากจะไป
เนี่ย
เขาจังหวะทานข้าวอยู่ที่และอยู่ที่โป๊ะที่และอยู่ที่ข้าวอยู่ที่และอยู่ เขาจังหวะทานข้าวอยู่ที่และอยู่ที่โป๊ะที่และอยู่ที่ข้าวอยู่ที่และอยู่
เห็นไหมเห็นไหมลวนแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลวนแล้วเนี่ย โอ
เขาจังห้วะทานข้าว
จังหวะทานข้าวเนาะเสี่ยสมพงษ์เนาะ แล้วก็ ก่อนจะเสี่ยจะสมพงษ์จะทานข้าวเนาะ
เสี่ยสมพงษ์พยายามจะพูด
กับเมชนิดนันวันพุธที่ 5 มีนา
<laughs>
14:05 น.ห้ามพลาด
หายไปแล้ว หลังจากผมพูดถึงเสี่ยสมพงษ์เนี่ย
เชื่อมจิตเสี่ยสมพงษ์ให้พบศพ
คุณแตงโมก็มาดลจิตดลใจเรา ทีนี้ผมก็บอกว่าคุณแตงโมมาทำอะไร ถ้าคุณอยากจะเจอผมให้ผมเจอง่ายๆสิ
เจอทันทีเลยพูดปุ๊บเจอปั๊บเลย
เคลียร์ข้อสงสัยเสียงปริศนาบนเรือ
เอาเพื่อน
แม่ผมฟังแล้วผมขนลุกผมกำลังจะพูดเสี่ยสมพงษ์ดักชิงผมพูดเลยนะ ผมพูดตรงๆผมฝันเห็นแตงโมใส่เสื้อสีชมพู วันนี้ผมถึงใส่เสื้อสีชมพูไง แล้วก็คาดเอวชุดบริสุทธิ์ หมายผมฝันว่า หลังจากที่เขา <laughs> ทานข้าวที่บ้านตานิดเสร็จ ผมฝันผมถามว่า ผมอยากจะรู้คำเดียวน้องแตงโม ช่วยตอบคำเดียวว่าไปให้เสี่ยสมพงษ์ฝันไหมเขาบอกไม่จริงหนูไม่เคยไปให้เขาฝันเลย เขาพูดอย่างรวนเลย แล้วพี่น้องจะเชื่อได้ยังไงอ่ะมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ ผมพูดมาเป็นเดือนนะถ้าผมฝันเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่คุณไม่เคยพูดถึงเลยคุณก็มาให้ข้อมูลให้กับ DSI เฉยๆแต่แตงโมบอกกับผมว่าไม่เคยไปให้คนนี้ฝันเลยนะ แม้กระทั่งเบิร์ตก็ยังไม่เคยให้ฝันเลยมาให้ผมฝันคนเดียว ผมเลยไม่สบายเลยเนี่ยตื่นมาหน้าตาซูบเลยเนี่ยวันนี้เลยต้องใส่เสื้อสีชมพู ให้น้องแตงโมสักวันหนึ่ง นะครับโอ้โห เขามีบุญถึงขนาดนั้นนะถ้าอยากจะให้ เสี่ยช่วยก็บอกนะมาให้ฝันก็จะให้ฝันอยู่ แหมแป๊บเดียวนั่งสมาธิหลับตาเห็นเลย ผมก็ยิ่งเป็นคนจนนะถ้าเสี่ยสมพงษ์ถ้าหลับตาเห็นเลขก็บอกผมหน่อย ผมจะขายบ้านซื้อเลย นะแต่ต้องถูกนะถ้าไม่ถูกผมก็ไม่มีบ้านอยู่นะครับ แล้วช่วงหนึ่ง ของการให้สัมภาษณ์ นะครับก็เป็นสิ่งที่ ตลกนะ คือไม่เชื่อนะไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่เชื่อ 100% ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอันนี้คือความฝัน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นความฝันของคนบางคนเขาก็ฝันได้ผมก็ฝันได้ไงทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะฝัน แล้วก็มาถึงตอนหนึ่ง หลังจากที่เสี่ยสมพงษ์ฝันเสร็จแล้ว นะครับก็
เสี่ยสมพงษ์พยายามจะพูดว่า เขาไม่ได้จับศพ
อืม
ไม่ได้หันหน้าศพด้วย
อืม
เขาแค่รั้งศพเอาไว้
อืม
เป็นคำพูดที่ เราก็ได้ยินจากคำสัมภาษณ์ตรงๆ
คุณปานเทพฝันหรือเปล่าครับผมฝันนะครับ
ที่นักข่าวถามนะครับก่อนใช้การกลั่นตราทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ DNA เรามันจะไปติดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณ ถ้าเรื่องนี้เราต้องพูดกันให้เข้าใจ
ค่ะ
ช่วงเวลาผมออกไปเนี่ยน้ำมันลงและแรงด้วย เรือผมอะไอ้ตรงท้ายเรือแม่ สัจธรรมฮะแค่ลำขาวอะ มีท้ายเรือตรงท้ายเรือนี่สำหรับแพลตฟอร์ม นะแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีใบพัดอยู่ทั้งหลังแพลตฟอร์ม ตอนนี้น้ำมันลงแรง แล้วเราจอดเรือแล้วเนี่ยเราแตงโมกำลังจะไหลเข้าตรงท้ายของเรือผม ผมไม่ใช่จับผมล้าง
อืม
ต้องใช้คำว่าล้าง ล้างเพื่อแกเนี่ยไม่ให้เข้าไปข้างใน
อืม
แพลตฟอร์มไปพ้นเป็นเมตรนะ ล้างแกเพื่อไม่ให้เข้าไปข้างในไม่ได้จับ
ค่ะ
แล้วใครบอกว่าที่เป็นแหงนหน้าแหงนเนอร์ ไอ้นั่นมันบ้า
อืม
มีเห็นไหมมีเห็นรูปไหมว่าผมจับแหงนหน้า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วก็พูดไปเรื่อยเชือกมาเชือกมา
อืม
นั่นเป็นคำสัมภาษณ์ประเด็นว่าไปเจออย่างไร ทีนี้ที่จะต้องโน้ตหรือบันทึกเอาไว้ก่อนซึ่งผมจะพูดตอนท้ายเนี่ย
ใช่ฝันเป็นจริงครับคุณบี
ค่ะ
คุณสมพงษ์พูดว่าน้ำมันลง
อืม
แรงมาก
อืม
เลยต้องจับไว้ สองรั้งเอาไว้เพราะเกรงว่าจะเป็นใบพัดเรือถูกดูดเข้าไป
ค่ะ
นี่สองเรื่องนะครับ แล้วก็อันที่สามเสี่ยสมพงษ์อธิบายด้วยว่าขึ้นมาเนี่ยเห็นคอเห็นโคลนเนี่ยเต็มเลยใหม่ๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วคงเพิ่งขึ้นมา
อืม
อันนี้เป็นข้อที่สามที่ เสี่ยสมพงษ์ตั้งข้อสังเกตมา
จริงครับคุณบีผมฝันจริงๆจะไปน้อยหน้าเสี่ยสมพงษ์ไม่ได้หรอก
ทีนี้ เสี่ยสมพงษ์บอกว่าคงจะบ้าไปแล้วถ้าจะมีใครพูดว่า ไปหันดูหน้าศพ
อืม
แต่ข่าวนี้มันมีเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่สื่อทางเลือกหรือ TikToker นะ
อืม
มันเป็นระดับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
สื่อหลัก
และสื่อหลักน้องไบรท์เนี่ยเขาจะต้องสัมภาษณ์สิ
อืม
แล้วก็รายงานข่าวขึ้นมา รายงานข่าวเนี้ยอยู่ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ในวันที่เจอศพน้องแตงโม ตอนนั้นเขารายงานยังไง
คุณสมพงษ์บอกนะคะว่ามันเปื้อนโคลนก็เลยใช้มือเนี่ยจับแล้วก็พลิกดูใบหน้า พอเห็นก็คือเป็นคุณแตงโม ที่จมน้ำหายตัวไปจริงๆทันทีที่รู้ว่าเป็นร่างของคุณแตงโมเนี่ยค่ะคุณสมพงษ์ก็รีบส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่บริเวณท่าเรือจุดเกิดเหตุแล้วก็มีบางส่วนที่กระจายกำลังกันค้นหาอยู่ตามริมตลิ่งเนี่ยส่งสัญญาณไปบอกให้เข้ามาช่วยกันนำร่างเข้าฝั่งนะคะ
อันนี้ก็
อาจารย์
เพื่อความถูกต้องของข้อมูลนะ
น้องไบรท์เขาก็อ้างว่าคนที่พูดก็ชื่อเสี่ยสมพงษ์นี่แหละ
นั่นน่ะสิครับ
ว่าพลิกเป็นคนพลิกหน้าขึ้นมาดู
นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องเขาสิ่งที่เรียกว่า digital footprint นะ
ค่ะ
คือสิ่งที่มันปรากฏในทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางสื่อแล้วมันก็ลบไม่ได้
ลบไม่ได้อาจารย์
มันเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นมันถึงเกิดปรากฏการณ์ตั้งคำถามของสื่อในวันนี้ เสี่ยสมพงษ์พยายามจะพูดว่า
นี่นะครับคนเรานะครับก็ผมถึงพูดนะครับว่า บางครั้งอะนะ ความฝันที่เขาพูดมา หรือสมาธิที่เขานั่งเนี่ย มันจะเป็นการนึกภาพไปเอง แต่ถ้านั่งสมาธิเนี่ย ไปถึงศาลศาลก็ไม่รับฟ้องยิ่งฝันเนี่ยยิ่งศาลไม่รับฟ้องผมฝันแม่นเห็นเยอะกว่า เสี่ยสมพงษ์อีก ผมฝันตั้งแต่บ้านออกมาจากบ้านตานิดจนไปถึงสมุทรสาครก็ไม่เคยถามแตงโมตรงๆลุงถามแตงโมหน่อย แตงโมเคยไปให้เสี่ยสมพงษ์ฝันไหม หนูไม่เคยไปให้เสี่ยสมพงษ์ฝัน แล้วยิ่งสมาธินี่หนูไม่ได้นับถือพุทธหนูนับถือคริสต์สมาธิจะมาเชื่อถือได้ยังไง โอ้ยผมฟังดูแล้วนี่เสี่ยสมพงษ์นี่ก็เข้าใจเล่นเนาะเมื่อ3 ปีก่อนกับวันนี้ก็พูดไม่ตรงกัน นะครับ คนเราเนี่ยเนาะ ไม่มีเรื่องหาเรื่องเข้าตัวนี่มันระวังนะคดีนี้ ผู้บงการเป็นใครแตงโมบอกของหมดแล้ว แต่มันเป็นความฝัน แต่ผมคิดว่าส่วนมากผมฝันอะไรจะออกนะอย่างงวดที่แล้วเหมือนกันผมขึ้นว่าผมฝันว่าผมขึ้นบันได69ขั้นไปไหว้พระ ขาลงเป็น96ขั้นกลายเป็น94ขั้น ผมฝันค่อนข้างจะใกล้เคียงนะ คืออยากจะรู้เท่านั้นไงเพราะเห็นว่าเสี่ยสมพงษ์มีสมาธิและจิตนิ่ง ในคราวที่ผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อพวก พระนั่งวิปัสสนาพระนั่งกรรมฐานนั่งให้หวยนั่งพ่นน้ำมนต์ผมก็เลยไปวัดค้างคาว แล้วก็บอกกับแตงโมว่าถ้าได้ฝันจริงลุงจะใส่เสื้อสีชมพู แกก็มาให้ฝันจริงๆคำถามที่ผมถามในฝันผมถามคำเดียวว่าเคยไปให้เสี่ยสมพงษ์ฝันไหมเคยนั่งสมาธิแล้วดึงวิญญาณแตงโมมาให้ฝันได้ไหม มันมีในหนัง ในตอนที่แสดงหนังแตงโมบอกว่ามีแต่ตั้งแต่ตายไปยังไม่ได้ไปฝันเลยเพราะวิญญาณยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดยังอาฆาตอยู่แถวนี้แหละ อันนี้คือฝันจริงๆไม่ได้โกหกไม่ ได้มูลี่นะอันนี้ผมพูดตรงๆ <laughs> พูดจริงๆผมก็ฝันไง แล้วผมไม่อย่างนั้นผมวันนี้จะใส่เสื้อสีชมพูทำไมเล่า ก็ผมต้องการอยากจะรู้ไงเพราะว่าไอ้ความไสยศาสตร์ต่อไสยศาสตร์อ่ะ มันก็เชื่อถือกันไม่ได้ในเมื่อเขานั่งสมาธิเห็นผมก็ไปวัดค้างคาว แล้วก็ถามบอกว่าเนี่ยผมนั่งอ่านข่าวน้องแตงโมทุกวันพยายามหาคนร้ายเนี่ยให้เขามันวงแคบไปเรื่อยๆ แล้วทำไมหนูไม่ให้ลุงฝันบ้าง กลับมาตี 4กว่าตี 5ผมฝันเสร็จผมเข้าห้องน้ำ กลับมายังฝันอีกนิดนึงก่อนที่วิญญาณของแตงโมจะไปจากผมไปแกบอกว่าหนูไม่ได้ฉี่ท้ายเรือหรอก เห็นไหมล่ะพวกที่ฉี่ท้ายเรือพวกที่ว่าหนูประมาทเป็นเหตุทำให้หนูตายเนี่ยตำรวจชุดนั้นก็โดนย้ายหมดแล้วเห็นไหมล่ะ นี่เห็นไหมฝันผมแม่นกว่าเยอะ สุดท้ายเมื่อวานก็โดนย้ายไปคนหนึ่ง ใช่ไหมแหมแล้วทำไมเสี่ยสมพงษ์พูดเป็นตุเป็นตะว่า นั่งสมาธินี่เห็นโอ้โห อย่างนี้พระที่บวชวิปัสสนากรรมฐานเดินธุดงค์นี่ อยู่ในป่าในเขา อันนี้ผมฝันนะไม่ใช่มานั่งถามผมนะว่าจริงไม่จริงอะไรมาอะไรเนี่ยผมฝันอะไรมันก็เป็นไปได้อะไรฝันนะผมอาจจะพูดกับแตงโมทุกวันก็ได้ พูดกับแตงโมทุกวันก็ได้จนทำให้ผมฝันก็ได้เพ้อเจ้อฝันถึงแตงโม คือในคำถามอ่ะผมถามแตงโมคำเดียวว่า แล้วเคยไปให้คนที่ชื่อสมพงษ์เนี่ยฝันไหมก็บอก หนูไม่เคยให้ฝันเลยหนูก็ไม่มีใครมาล้างหนูไว้หนูก็ถูกลอยไปเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นรถมูลนิธิ โอ้แล้วก็พูดกลับไปกลับมาเดี๋ยวคิดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ น้องบีอย่าไปว่าประชดผมผมฝันจริงๆ เพราะ ความฝันของผมมันขัดแย้งกับเสี่ยสมพงษ์ไง เหมือนที่อาจารย์ปานเทพไปขยี้เสี่ยสมพงษ์แต่ผมไม่ได้ขยี้นะเพียงแต่ผมฝันเท่านั้นเองว่าจริงไหมที่ว่า หนูไปให้ คนที่ชื่อสมพงษ์ฝันน่ะเขาบอกไม่จริงหนูยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย วิญญาณหนูก็อยู่แถวค้างคาวนี่แหละ อยู่แถววัดค้างคาวนี่แหละไม่ได้ไปที่นู่นไม่ได้ไปตรงนั้น เหรอ แตงโมพยักหน้านะ พยักหน้า อ๋อทุจริตยาครับครับตอนนี้เป็นข่าวอยู่ครับก็ตั้งกรรมการสอบอยู่นะครับรวมทั้งหมอรวมทั้งเภสัชรวมทั้งจัดสต็อกยาโดนกันหมดครับโดนกันหมดครับผมกำลังจะทำเรื่องนี้อยู่นะครับนางเทพสวรรค์ ที่สวยงามมากแต่มอง เราชอบทันทีเขาใส่เสื้อสีขาวแล้วไม่เห็นอีกเลยสายหมู่อ้าวนี่ก็ฝันเหมือนกันเหรอแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อสีชมพูเหมือนผมอะ ถ้าฝันถึงน้องแตงโมแล้วต้องใส่เสื้อสีชมพูเพราะว่าวันที่เขาตายนั่นน่ะเสื้อสีชมพู อันนี้ผมพูดจริง <laughs> ผมจันคงไม่ได้ว่าประชดผมนะเพราะว่าเขายังฝันเลยเขายังนั่งสมาธิยังเห็นเลยกว่าผมพูดมาเป็นเดือนน่ะ กว่าผมจะได้ฝันแตงโมอ่ะ ถ้าผมไม่พูดก็กลายเป็นว่า เสี่ยสมพงษ์เห็นจริงแต่ในฝันแตงโมเถียงกับผมเลยว่าไม่มีไม่เคยไปให้คนนี้ฝันไม่เคย ก็ไม่เป็นไรในฝันเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็วันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ทำการบ้านเพราะว่า ใส่เสื้อสีชมพู แล้วก็ขับรถไปเที่ยวแถววัดค้างคาวกลับมา เผื่อคืนนี้จะได้เห็น รางวัลเลขท้าย2ตัว ก็จะมาบอกไอ้ที่ผมแปลกใจอย่างเดียว ไอ้ผมมันก็น้อยใจเป็นเนาะคนเราอะเนาะนั่งอ่านข่าวทุกวัน ตั้งแต่ต้นจนจบก็หนีไม่พ้นข่าวแตงโมแต่คนนี้ไม่ได้ไปอ่านอะไรเลยไม่ได้ไปมีส่วนอะไรสักอย่างเลยไปให้คนนี้ฝันได้ยังไงอ่ะแล้วผมจะไม่อ่านข่าวต่อนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมจะไม่ช่วยหาคนร้ายให้นะ คืนนั้นแตงโมมาทันทีเลย ลุงคะ หนูไม่ได้ไปให้คนนี้ฝันนะหนูไม่เคยมูลี่อ้าว <laughs> เสี่ย สมพงษ์อย่ามาโกรธผมนะ มันความฝันมันชนกันอะ ไม่รู้ว่าคนตายไปโกหกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติครับท่านเห็นสมาธินั่งเห็นก็เห็นไปเขาก็อยากจะให้ท่านช่วยแล้วท่านช่วยเขาได้ไหมครับช่วยได้ก็ช่วยขยี้ไอ้คนที่ติดคนที่ทำแตงโมอ่ะเสียชีวิตไปเนี่ย ก็ ไปช่วยหน่อย นะครับแหมฟังสิครับฟังแล้วมันน่าผมก็ยังไม่พูดเลยถ้าเสี่ยสมพงษ์ไม่ฝันนะผมก็จะไม่ฝันอ่ะเมื่อเสี่ยสมพงษ์ฝันแล้วผมจะน้อยหน้าได้ยังไง ผมพูดทุกวันอาจารย์ปานเทพก็พูดทุกวันไม่เห็นได้ฝัน เนี่ย
เขาไม่ได้จับศพ ไม่ได้หันหน้าศพด้วย